ลูก แม่ถึงจะออกกำลังกายเมื่อวานแม่ วันไหนแม่ก็ยังไม่ได้ออกกำลังกาย
อืมแม่เลยต้องไปออกกับลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อืมออกกำลังกายแล้วทำไมคะ
แล้วมันจะได้แข็งแรงอะตอนนี้แม่ยังไม่แข็งแรง
โอ้ยอยากให้คุณแม่แข็งแรงเหรอคะ
แม่ยังมีกระดูกอยู่เลย
โอ้โหถ้าเกิดออกกำลังกายแล้วจะไม่มีกระดูกเหรอคะ
ใช่
เอาแล้วมีอะไรแทนคะ
มีไม่มีกระดูกนิดนึงแต่ไม่มีกระดูกเยอะแบบนี้เลย
โอ้กระดูก
นี่มันเยอะกว่าแล้วนะเนี่ย
โอ้นี่มันกระดูกเยอะเกินไปเหรอคะ
แม่ต้องออกกำลังกายหลายวัน
โอ้ไม่ต้องออกกำลังกายหลายวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อืม น่ารักจัง
ไปออกกำลังกายเราจะไปออกตัวเนี่ย ไปออก เร็ว ไป
ฮะ
ออกเร็วจะไปออกตัวเนี่ย เร็วไปออก
แม่สั่งป้าโอทำลาบไว้อะ
ก็ให้ป่ากินรอไง
อ้าวแม่จะกินไม่ใช่ป่าจะกิน
มาก็
โอ้ โอ้
ต้องออกกำลังกายสิ
อื
ก็ต้องออกกำลังกายสิ
ม อืม
ก็ต้องออกกำลังกายสิ
โอเคค่ะอุ้ยลาบมาพอดี ลาบเนื้อมาพอดี ทำไงดี
ก็ต้องไปออกกำลังกายอ่ะ
หรอ อืม น่ารักจังให้แม่ไปออกกำลังกาย
ไปออกแล้ว
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อุ้ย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 
โอ้โหปิดได้ด้วย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
น่ารักจัง ขอบคุณนะคะ